ซากุระพี่น้องโอ้โหมันเต็มมีดีพี่น้องนะ คักขนาดได้พี่น้องโอ้ย มันต้องไปญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ซากุระเมืองไทยมันก็มีโป่งบ่ <laughs> ซื้อไทยมันอาจจะเป็นพญาเสือโคร่ง ท่องเที่ยวระยองพี่น้อง สำนักสงฆ์ เส้นทางท่องเที่ยวพี่น้อง บ้านภูดอน เส้นทางท่องเที่ยวบ้านภูดอนขึ้นภูเขา มะขามคูพี่น้อง นี่มะขามคูเนี่ยภูเขายังไง
มีที่กางเต็นท์
มีหมองกลางเต็นท์นอนพร้อมพี่น้อง โอ้ยขึ้นเขาหูก็อื้อวันนี้พี่น้อง ภูเขาขึ้นสั้นสั้น ห่านขาก็มีทางขาพี่น้อง เนี่ยหมู่บ้านก็ขึ้นเนี่ย ส่วนมากฝรั่งมาซื้อพี่น้อง บ้าน ติดภูเขาพี่น้อง บรรยากาศก็ดีอยู่ บ้านคนรวยพี่น้องเนี่ย ภูเขาก็แห้งแล้งไว้แล้วพี่น้อง แม่นแต่เติร์ดเลยภูเขา แห้งภูเขา ทางขึ้นเขาลงงอย สั้นกิ้งลิงกิ้งลิงเลยพี่น้อง ใส่เกียร์ต่ำมันบอก ทางขึ้นเขา โอ้ยไฟไหม้ป่าก็มีพี่น้อง ไปจูดไฟไป ไล่หมูป่าบ่ มีสัตว์ป่ามีภูเขา ปลูกนัดทิ่มไปก็มีพี่น้อง ทางก็ขึ้นลงขึ้นลงตามภูเขา แต่ก่อนเป็นป่าสงวนนะมึงพี่น้อง กูมือก็ยังสงวนอยู่กูมือนี่ มีคนมาปลูกยงปลูกยางถิ่มไปอย่างนี้ปลูกป่าสงวนหรือเปล่า ปลูกมันพร้อมพี่น้อง จองเลย ตอนนี้ก็ภูเขาหน่อยพี่น้อง ถือว่าที่หนึ่งเพราะว่าสื่อเขาอยู่ภูเขาหน่อยนี่ เป็นรีสอร์ทอยู่เนี่ยลงเขาอะไรพี่น้องวันนี้กิ้งลิงกิ้งลิงเนี่ยวันนี้โอ้ย สงสัยเกียร์ต่ำเด้อเจ้าเด้อลงเขาเลยเนี่ยสำนักกระท้อนพี่น้องเนี่ย สำนักกระท้อนบ้านฉางมันไปบ้านฉางพี่น้องสินี่ เขานางยอง ขามคูพี่น้องไปบ้านอยู่ในยองมาเที่ยวกันเนี่ย ส่วนมากจะเป็นบิ๊กไบค์พี่น้องมอไซค์มันมาขับกัน เส้นนี้มันขี่ยกล้ออยู่เนี่ยครับเนี่ย บ่มีบ้านคนเนาะ เป็นป่าเป็นเขามัน ทางก็ดีอยู่นี่ เติร์ดเติร์ดเลย ท่องเที่ยวไกลๆระยองพี่น้อง มาตอนบ่าย 3ก็แดดร้อนได้นึง ช่วงแรกก็จะมีรถมอไซค์ บิ๊กไบค์พี่น้องมายกล้อเล่นกันเนี่ยเสียงนี่ดังกระหึ่มเลยเนี่ยเอ้ย สมองสว่างหูอื้อว่าแต่เนี่ยครับ เสียงรถมันเป็นเสียงเครื่องบินพี่น้องบุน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  ยกล้อเนี่ย ขี่บ่ไกลดอก 3-4 กิโลนี่แหละบิดเต็มที่เลยจวดจวดเลยเนี่ย ตอนนี้ก็มีแต่ป่ายางพี่น้อง ยางไปเต็มหมดเลยเนี่ย มองนี่แคมปิ้งพี่น้องเนี่ยมองนี่นี่แคมปิ้งเนี่ย ภูตะวันแคมปิ้งโอ้ย แคมป์ตั้งแคมป์เนี่ยก็ปิ้งย่างอ่ะพี่น้อง <laughs> เอามารวมกันหรือเปล่านะมันบอก ถึงก็มีหมองตั้งแคมป์ ตั้งเตาเลยพ่อพี่น้อง แคมปิ้งนี่มันจะไปตั้งแคมป์แล้วก็ปิ้งปลาพี่น้องปิ้งไก่พี่น้องเอ้ยของกระป๋อมกันเต็มเลยพี่น้อง คนหาของกระป๋อมก็มีพี่น้อง ว่าไป ก็ไผ่ขึ้นยางงามเลยเนี่ย เขาก็ขุดสระขุดหยังเต็มเลยคือบ้านนอกเลยพี่น้อง เหมือนบ้านนอกเขาเลยเนี่ย เลยพี่น้องขุดสระก็มีอยู่เนี่ย ขุดดินขายเหรอ นี่พี่น้องมองท่องเที่ยว สองข้างทางมีสะพานตรงนี้พี่น้อง เดี๋ยวสะพานลงไปเบิ่งข้างล่างเป็นจังได เฮ้ยบรรยากาศแต่อยู่นี่พี่น้อง ยางหยอกๆอยู่นี่
แล้วก็เขานั่งตกปลา
ตกปลาบ่เบิ่งฝั่งมัน
ตกปลาอะไร
บ่ว่าน้องมันใส่ตกปลาพี่หรือเปล่าเนาะ โอ้มันตกปลาเลยพี่น้อง เขามาตกปลากันเนี่ย
เอาปลาบ่
เขาตกเบ็ดไปพี่น้อง โอ้เป็นปลาบ่อนก็ตึกเบ็ด ปลาก็น่าจะมีหลายอยู่พี่น้อง เบิ่ง
ลงไปเบิ่ง
โอ้หนองใหญ่เลยเนี่ย เป็นหนองสระพี่น้อง เบิ่งขับไปฟังนี่เบิ่ง เป็นแคมปิ้งพี่น้องตั้งแคมป์ ถนนเส้นนี้เป็นถนนท่องเที่ยวพี่น้อง เป็นถนนท่องเที่ยวก็มีการใส่หม้อเป็ดใส่หม้อปกติ ใส่ปลากันอยู่ จะเป็นลานแคมปิ้งทั้งพุ่นพี่น้อง
ปลาคือแห้งตายค่ะ
ทั้งสองฝั่งทางเนี่ย เด็กๆหน่อยก็มาหาแต่เป็ดใส่หม้องนี่ เป็นวิถีชีวิตบ้านนอกพี่น้อง ฝั่งนั้นเป็นแมงมองท่องเที่ยวพี่น้องพุ่นนะ จัดงานแต่งงานทุกงานเนี่ยมีแพพร้อมมีเป็ดปั่นพร้อมพี่น้อง นี่ เต็นท์กลางเต็นท์ก็มีทางฝั่ง แคมปิ้ง ย่างเบิ่ง นักท่องเที่ยวก็มาหลายอยู่พี่น้อง นกก็หลายนี่นกเสียงนกฮ้องเต็มเลย นักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพก็มาเที่ยวบรรยากาศบ้านนอกพี่น้อง มันจะเป็นใน feel แบบบรรยากาศบ้านนอก ใส่เบ็ดใส่มองตามธรรมชาติพี่น้อง มิตรภาพบ้านฉาง นิคมพัฒนา แสดงว่าวันนี้มันเป็นหม่องรอยต่อพี่น้อง กรมทางหลวง 2553 เส้นนี้ รถแล่นไวๆ น้ำก็เต็มเลยพี่น้อง ปลาก็เป็นหลายอยู่ หนองอย่างใหญ่อะ ตกปงตกปลากัน ทั้งหมดเนี่ยเป็นสนามกอล์ฟพี่น้อง สนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟกว้างขวางแฮงเลย มีคนตีกอล์ฟอยู่พุ้นพี่น้อง เดี๋ยวซูมไปเบิ่งนะพี่น้องนะ ซูมเบิ่งนักตีกอล์ฟดิ นี่เลย มันสิบ่ชัดเลยพี่น้องนะ ต้องซูมหน่อยอยู่ ก็บ่ชัดปานใด คนตีกอล์ฟอยู่ฝั่งพุ้น เต็มเลยพี่น้อง
บ่ต้องไปซูม ไป
เขาซูมมันจะบ่ชัดเลยพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มาหลายอยู่พี่น้อง รถแล่นตะพึดตะพือเลย มาจากกรุงเทพฯ มาจากไสแน่นะ ธรรมชาติสวยงาม เที่ยวกันระยองพี่น้อง ถนนเส้น มันจะเข้าตรงเส้น 36 ตรงมะขามคู่พี่น้อง เส้นนี้มันจะตัดไปบ้านฉาง เป็นภูเขาอะ ภูนางยองพี่น้อง
เอ้า
ดอกสีแดงพี่น้อง ดอกสีแดงมันงามแฮงเลยอะ โอ้ย มันแดงอ่องตองพี่น้อง โอ้ย คักขนาดเลย แดงอ่องตอง ดอกสีแดงพี่น้อง
ปิดบ่ลง
คราวเดียว ปิดดอก โอ้ ปิดดอกคราวเดียว สีแดงงามแฮงพี่น้อง สีแดงมี สีชมพูก็มี ไปเบิ่งไกลๆพี่น้อง ฝั่งนี่มันจะเป็นดอกซากุระพี่น้อง ซากุระ <laughs> ซากุระประเทศไทยพี่น้อง ฝั่งพุ้นจะเป็นสีม่วง ฝั่งทางพุ้นเป็นสีม่วงพี่น้อง ดอกสีม่วง นี่ ซากุระพี่น้อง โอ้โห มันเต็มอีหลีพี่น้องนะ คักขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย ดอกมันอยากให้เห็นไกลๆเลยพี่น้องนะ ดอกมันสีขาว สีชมพูอะ สีขาวสีชมพูซับซ้อนแฮงพี่น้อง โอ้โห เนี่ยซากุระเมืองไทยพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยังว่าซื่อมันวะ <laughs> มีซื่อมันอยู่พี่น้อง เขาเอิ้นซากุระ ต้นนี้จะมีสีเขียว ใบเขียวพร้อม ทั้งดอกพร้อม คักขนาด โอ้ย เห็นแล้วสะออนแฮงเลยพี่น้อง เออ บ่ต้องไปญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ ซากุระเมืองไทยมันก็มีพี่น้องเนี่ย เนี่ยงามอยู่เลยนี่ สีเขียว ใบมันสีเขียวอะ เขาเอิ้นอีหยังว่าซื่อมันน่ะ มันมีซื่อมันอยู่ พญาเสือโคร่งบ่ <laughs> ซื่อไทยมันอาจจะเป็นพญาเสือโคร่ง แต่ว่าเขามัน เวลามันบานมันเต็มคือซากุระเนี่ย เขาก็เลยเอิ้นซากุระเมืองไทยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ